สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็กลับมากับเอ่อ ซี วี ซี นะครับเวอร์ชันสิบนะครับผม ก็จากข่าวนู้นเลยนะฮะ ก็น่าจะเล่นเอ่อล็อบลุยจิไป หรือเปล่าวะ นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเล่นในตัวละคร ซี วี ซี กันนะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่ผม ผมอยากเล่นอะนะครับผมไม่ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยดูไปหรือยังนะฮะ กับตัวละครตัวนี้นะครับ นัตสึ ดรากูนีลนะครับผม หรือว่า Dragon Slayer ไฟนะฮะ นัตสึนะครับ โอเค ผู้ช่วยฝั่งผมนะครับ มีเท่ายามะนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นเอเนลกับโมเลียนะครับ โอเคปะเราลุยเลยดีกว่า
Don't worry. Be happy.
อ่าซื้ออะไรอีกวะ
Just
Which way?
อืม ต้องบอกว่าเอ่อ ซี วี ซี เวอร์ชันสิบเนี่ยมันก็เป็นเวอร์ชันที่ เป็นตัวที่พัฒนามาจาก มันไม่น่าจะพัฒนามาจาก มันได้แบบมาจากเอ่อ Bleach One Piece นะครับผม แต่ว่า ต้องเข้าใจว่า ซี วี ซี มัน มันในนั่นไงมันแบบว่ามันมีตัวละคร character ที่มันเยอะกว่าอะไรมากกว่านะฮะ โอเค skill แรกนะครับ เป็นเอ่อ Fire Dragon Roar นะครับผม หรือเรารู้จักกันก็คือมังกรไฟคำรามนั่นแหละนะครับผม นะฮะ คือจะต้องบอกว่า Fairy Tail ตอนนี้ถึงแม้มันจะจบไปแล้วนานนะฮะ แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะมี spin-off นะครับผม มีเอ่อ quest อะไรหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยปีอะไรสักอย่างนะฮะ แต่ผมก็ไม่ได้ตามแล้วแหละนะครับผม คือถ้าอนิเมะมันจบตรงนั้นก็คือให้มันจบตรงนั้นไปเลยดีกว่านะฮะ เพราะว่ามันจบสมบูรณ์ของมันแล้วนะฮะ เราเลยไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งยากอะไรกับมันสักเท่าไหร่นะครับผม โอเค <coughs> เมื่อก่อนเคยผมผมตอนผมสมัยผมเรียนนะนะไอตอนนั้นสมัยผมเรียนก็ทะเลาะกับเพื่อนนะว่า เอ้ย ไอคนวาด Fairy Tail กับวันพีซเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่าวะ เพราะว่า เอ่อ ต้องเข้าใจว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย อาจารย์คนที่วาด Fairy Tail แกเนี่ยเขา เขาเหมือนจะได้แรงบันดาลใจมาจากการเขียนการ์ตูนแนวเวทมนต์เนี่ยคล้ายๆกับแนววันพีซนะครับผม คล้ายๆกับ อ่า มีแบบลูกเรือมีครอบครัวอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่าผลงานเก่าของอาจารย์แกเนี่ยเขาไม่ได้เขียนแนวนี้นะฮะ เขาจะเขียนแนวพวก เอ่อเลฟ หรือซีโร่อะไรอีเดนอะไรเนี่ยนะฮะถ้าคุณผู้ชมเคยรู้จักนะครับผมแต่ซีโร่อีเดนเนี่ยผมไม่เคยอ่านผมเคยเล่น ผมเคยดูแต่เรื่องเลฟเลฟเนี่ยคือมันจะเป็นเกมเกมในเพย์หนึ่งนะครับผมผมรู้จัก ผลงานชิ้นแรกของอาจารย์แกก็จากการเล่นเกมเพย์หนึ่งนะฮะเพราะว่า สมัยนั้นเกมเพย์หนึ่งที่มันจะเป็นแนวคล้ายๆกับเอ่อ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยมัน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 ไม่มีให้เห็นมากนะครับผมแต่ว่า เอ่อตัวเอกอ่ะมันจะน่าจะคล้ายๆกับนัตสึนั่นแหละแต่ผมมันจะสีขาวๆนะฮะแล้วมันจะใช้ดาบดาบหลายๆเล่มเลยนะครับผม จะมีดาบดาบแห่งระเบิดดาบอะไรพวกนี้นะครับผม นะฮะแล้วก็ มันจะมีตัว symbol ก็คือตัวเหมือนเป็นเหมือนตัวโลโก้ประจำประจำตัวอาจารย์แกคือไอตัวที่มันตัวสีขาวๆจมูกแหลมๆสีเหลืองอะนะครับผม นั่นแหละ ไปเรื่องไหนเจอแม่งเจอมันตัวนั้นทุกทุกทีเลยนะฮะมันจะเป็น ถ้ามันอยู่ในเรื่อง Fairy Tail นี่ก็คือจะเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงประจำตัวของลูซี่นะฮะนางเอกของเรื่องนะฮะ โอเค skill สองนะครับเป็นเอ่อหมัดมังกรเพลิงนะครับผมหรือเอ่อ ภาษาอังกฤษคือ Fire Dragon Iron Fist นะครับผม ต้องใช้กับผู้เล่นโดยตรงนะต้องใช้กับตัวศัตรูนะฮะ ไปเราไป จัดการแม่งก่อนดีกว่า เอเนลแม่งรู้ไว้เหี้ยว่าเราจะเล่นงานมันมันวิ่งหนีนะฮะ โมเลียก็ได้มะ อืม หมัดมังกรเพลิง ปล่อยเข้าไปเท อืม จะหนีไปไหนแล้ว หนีเหรอฮะหนีเหรอ เอา ไอ้เหี้ยจะดูเอล กำลังจะสู้เลยคุณผู้ชมครับแม่งเอ้ยเท่ายามาเข้ามา <coughs> มามาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับ โมเลียดูดโมเลียดูดเงาเท่ายามาครับแต่ว่าลืมไปว่าเท่ายามาเป็นสายสเต็งนะฮะ เรียบร้อยครับ เอามึงนี่แหละเอเนล โอ้ยเฮ้ย ผมลืมไปว่ามันมันมี skill charge ด้วยนะชาร์จในตัวอะไรประมาณนี้นะฮะ ไป มันหลายตัว หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแม่งมันต้องชาร์จ มันเหมือน skill charge ของโซโลเลยนะที่มันใช้ท่าไอโอนิกิริอะนะครับ แต่ว่าแม่ง พลังของนัตสึน่าจะแรงกว่า นี่ไง แล้วก็พ่นไฟใส่ไปเลย ซัดดิซัดเออ ต้องเข้าใจนะว่า map ไอ ซี วี ซี เนี่ยไอการอัพ skill อะไรเนี่ยผมยังงงอยู่เลยนะ เพราะว่ามันเหมือนกับให้เราเนี่ยปรับค่า strength เอ่อให้มันให้มันสูงเข้าไว้นะผมพวกค่า status อะไรพวกเนี้ย ยิ่งสูงเท่าไหร่ skill มันก็จะเละยิ่งแรงยิ่งขึ้นนะครับผมเหมือนกับว่า skill มันจะติดให้อัตโนมัติอ่ะมันจะติดตั้งให้เองอะไรประมาณนี้นะฮะ ทะลึ่งและเอเนล โอเค skill สามครับชื่อ เอ่ออะไรเนี่ยบาอะไรอะไรบินบิเลียดเฟมอะไรเนี่ยมังกรไฟ เดี๋ยวดูกันนะฮะว่าเป็น skill แบบไหนนะฮะ อืมเป็นเหมือนกระโดดลงไปแล้ว <coughs> เป็นเหมือนกระโดดลงไปแล้วใช้ไฟหรือเปล่านะฮะ ท่ามันก็ถือว่าอลังการอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ยังไม่รู้ว่ามันมันมันใช้ยังไงนะฮะ โอ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย อีกทีนึง เหมือนทะลึ่งไรโมเรีย ไงผลเงาแม่งบินไปหานะครับ โอ้โห เทายามะมันก็โหดเกิน โอเคช่วงนี้เราก็เก็บเกี่ยวคีปไปพลางๆนะครับ เหลือเวลาในการดวลอีกประมาณเก้าสิบวินะฮะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อน ตัวละครนัตสึเนี่ยผมเคยเล่นไปเมื่อน่าจะ สามสี่ ปีก่อนนะผมถ้าเป็นผู้ติดตามเก่าของผมก็น่าจะรู้ดีนะฮะว่าผมเคยเล่นไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับผมก็ เอาตรงๆเลยผมก็จำไม่ได้หรอกว่าแต่ละ skill ที่ เราเล่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะเพราะว่า บางทีเนี่ยไอ้พวก skill พวกอะไรพวกเนี้ยมัน มันความซับซ้อนมันมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อึ๊บดูนะคือ มันคล้ายๆเหมือนกับบอลเกงกิเวอร์ชั่นลูกไฟนะครับผม เหมือนท่าที่โกคูปล่อยใส่จอมมันบูฟิเซอร์อะไรประมาณนั้นนะนะฮะ ไปลุย เอเนลเอเนลเอเนล เอเนลจะตายแล้ว ลูกไฟพุ่งไปหาแบบไม่รู้ตัว ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า <coughs> ผมก็เบื่อเบื่อบีบวันพีซนะแบบบีบวันพีซเพราะว่าตัวละครมัน มันมันก็หมุนวนอยู่แค่นั้นนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยจะมี ตัวละครที่เขาเรียกว่าอะไรอะมาใหม่ในแต่ละเวอร์ชันอะนะครับผมเลยทำให้แบบว่า เออเราก็เราก็อยากจะหา map ใหม่ๆให้คุณผู้ชมเล่นแหละแต่เราก็บวกกับเราไม่ว่างอะนะครับผมแล้วก็ มีหลายๆท่านเขาก็อยากจะให้ผมเล่นกับคนด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ผมก็บอกเลยว่าผมไม่ว่างจริงๆนะฮะ โอเค duel ครับเป็นเรากับโมเลียนะฮะได้เวลาล้างแค้นแล้วมึง ไอ้เหี้ยทำไมช่วงก่อนโดนเงามึงเดินไปเดินมาวะ เอ้ยเกือบแพ้เหมือนกันนะฮะ โอ้ยเอ้ยช่วงตอนที่มันชาร์จหมัดอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบสถานะที่เราแบบ เราตัวเปล่าเราเปลือยอ่ะเราทำอะไรไม่ได้นะครับผม เฮียจะกูจะกลายเอเนลง่ายกว่า เฮ้ยมัดชาร์จต่อย skill สองแม่งใช้ยากพอสมควรเลยนะฮะ โอเค skill สี่นะครับชื่อ Lightning Flame Dragon Mode นะฮะน่าจะเป็นโหมดมังกรสายฟ้าอะไรประมาณนี้มั้ง อ๋อจะทำให้เรามีสถานะ พวกเพิ่มเกราะเพิ่มพลังการโจมตีอะไรประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าเอ่อ skill สองจะชาร์จได้เร็วขึ้นนะฮะ <coughs> จะเพิ่มอะไรมั่งอ่ะเพิ่ม status ศูนย์จุดสอง เพิ่ม movement บวกสี่สิบเอ่อลด cooldown ลง ศูนย์จุดสาม นะครับผม เอ่ออะไรเนี่ยเป้าหมาย save เอ่อ เอ่อลด เอ่อโจมตี เอ วี โอ วี เอ เอ โอ อี ได้สี่ร้อยห้าสิบ อืมก็ถือว่าเพิ่มพวกเอ่อมันเป็นเหมือนโหมดแปลงร่างอะนะครับผม โหมดแปลงร่างคล้ายๆกับซุปเปอร์ไซย่าหรือไม่ก็พวกอยู่ในสถานะเกียร์สองอะไรประมาณนี้นะฮะ อืม โอเคเดี๋ยวไงผมขอตัดแป๊บนึงนะผมเดี๋ยวไว้เจอกันตอนมี skill ulti นะฮะ คุณผู้ชมครับ ก็ ผมได้ skill ulti แล้วนะฮะแต่ว่าเกมแม่งเกิดอาการ bug นะครับผมเลยไม่รู้ว่าเกมมันจะทำยังไงให้มันหายนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองดูถ้ามันไม่หาย bug ผมก็ต้อง ปิดคลิปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมไปสาธิต skill ulti ให้ดู อีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอะคุณผู้ชมดูดิ เนี่ยเห็นไหมฮะ skill มัน bug ครับ skill มัน bug แล้วตัวมันติดอยู่ในเนี้ยผมก็เลยทำอะไรไม่ถูกนะฮะเดี๋ยว แม่งเอ้ยไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า ดูจาก skill ulti ก็น่าจะไอ้ดูจากสกอร์ก็น่าจะรู้นะว่า มันชนะขาดแล้วนะฮะแต่ว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวผม เอ่อ เดี๋ยวผมละเดี๋ยวเดี๋ยวผมมา สาธิต skill ulti ในอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะผมเพราะว่าผมเล่นไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าผมเนี่ยกดขยับตัวไปไหนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลยนะฮะ คือมันชนะแน่ๆแหละนะครับผมแต่ว่าผมเล่นไม่ได้นะครับผมเลยไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับผม โอเคก็ไงก็ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรยังไงหรือเป็นฮีโร่ตัวไหนอะไรยังไงนะฮะ ก็ใครมีอะไร อยากสอบถามก็สามารถสอบถามมาได้นะฮะก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมเซ็งมากเลยเล่นมาจนเลเวลยี่สิบห้าแล้วแม่งอยู่ดีก็ติดบั๊กฮะติดบั๊กอยู่ในหลุมอะแล้วมันขยับเป็นตัวไปไหนไม่ได้ด้วยนะครับ นะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ เอาละฮะก็ skill ulti นะครับชื่อว่า เอ่อ Hidden Fire Form นะครับผม Crimson Lotus Phoenix Sword นะครับผม ก็น่าจะเป็นกระบวนท่าอะไรเพลงดาบ เจ็ดเหลี่ยมอะไรสักอย่างนะครับผมเพลงดาบ เจ็ดชั้นนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน นะครับดูฮะ อืมมันเป็นท่า คล้ายๆกับท่าท่าปาดนะครับผม Crimson ก็คือเอ่อ เพลงดาบเอ่อดอกบัวอะไรเจ็ด เพลงดาบ สีแดงบัวแดง ดาบฟินิกซ์อะไรสักอย่างนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับผมอีกสักนาทีอีกประมาณเจ็ดอีกสักนาทีสิบวิเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ใกล้ถึงเวลา ulti แล้วนะฮะเดี๋ยวดู ulti สวยๆอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดคลิปกันเลย นะครับ นี่ได้ระยะแบบสวยๆเลยนะฮะ อืม โอเค ประมาณนี้นะครับผม